ครับมื้อนี้บิ๊กหอยสิเฮ็ดผัดเผ็ดกบพี่น้องแซ่บๆสู้กินครับ กบตัวใหญ่ๆกบเป็นกิโลครับผม ได้มาจากหมาดครับผม ยั่วๆครับยั่วๆกบตัวใหญ่ๆกบหนึ่งกิโล เดี๋ยวค่อยติดตามตอนเฮ็ดเด้อเพื่อนๆเด้อ
จับไม่สิบอก
บ่ต้องว่าคือลูกว่านั่นแหละกินแม่นผู้เดียว บ่ต้องเอ่ย
พอโอ้โห
จับ พี่น้องสวัสดีครับวันนี้มากินน้ำบิ๊กหอยครับผมมีไข่ดาวพร้อมผัดเผ็ดกบแซ่บๆน้ำกันพี่น้องพุ่นน่ะบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง คำใหญ่ๆอือหือ กรอบๆ เพีย นางเอกจานไห้นางเอกบ่มาครับมื้อนี้กินผู้เดียว อือหือ บ่ได้กินโดนแล้ว จานใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ ผัดแซ่บแต่ว่านางเอกเนี่ย อืมสุดยอดพี่น้อง พี่น้อง กรอบกรอบกบ อืม พี่น้อง อือหือ ไข่ดาวเยี่ยมๆตามด้วยไข่ดาวพี่น้อง สุดยอด บ่ได้กินโดนแล้ว อือหือแซ่บขนาดเลยพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว เอาให้ เอฟ ซี ครับเนี่ย ไข่ดาวเยิ้มๆ อือหือ แซ่บหลาย เฮ้ย เร่งเครื่องก่อนบดก่อน เอาแล้วบัดนี้สิขอลาไปก่อนพี่น้องแซ่บหลายผัดเผ็ดกบอย่าลืมพากันไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีครับผมจากบิ๊กหอยคนบ้านๆครับ